สวัสดีครับ ตอนนี้พบกับผม IMgamer นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเช้านะฮะ หลังจากที่ stream มาทั้งคืนนะครับ ผมก็กำลังจะ ตอนนี้ก็กำลังจะลงนะกำลังจะพักนะฮะ แต่ว่า ผมไปสะดุดตากับนี่ วงแหวนเวท Moonlight นะครับผม มันมีตัวที่ผมอยากได้อยู่นั่นก็คือดีแลกนะครับ คัมภีร์ผมมีอยู่ 230 อันนะฮะ ก็สุ่มได้ 23 ครั้งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับผมเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปกันเลยดีกว่า สุ่มเลย ครั้งแรกเอาวาดเป็นตัวอะไรดี ปึ๊บ วาดเป็นอะไรดีวะเนี่ย วาดรูปไม่ค่อยเก่งด้วย เนี่ย พยายามประณีตประณีตอยู่ประณีต มา อ๋อ มาแล้ว3 อัน เอาละครับสุ่มอีก มันใช้อยู่ 40 อันแรกทั้งหมดนะฮะ แต่ว่า 12 อันจะได้เป็น ดีแลกนะครับผมอยากได้ดีแลก Moonlight นะฮะ หรือว่า เฮียเตะดีวะ <laughs> หลายใจอ่ะเฮียเตะมันก็เท่ไปนะ เอนโซมันก็เท่อ่ะ โอเมนก็เท่ มอทอสก็เท่อยู่ ถ้าทั้งหมดถ้าใช้ 12 อัน แรก 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว 5 ตัวก็ 60 อันนะ ถ้าแลกทีละตัว แต่ถ้าเรามี 40 อันเราแลกได้เลย 5 ตัวนะผม อ่ะ สุ่มต่อ เอาเป็นรูปอะไรดี พยายามจะวาดได้เป็นพระจันทร์ โค้งกลับมาลูก โค้งกลับมา โค้งกลับมา โค้งอีกนิดนึง อ๋อ มา ได้เลยเนี่ย เฮ้ย กระจกเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่นี่ คืออะไรอ่ะ เอางงอะดิ เดี๋ยวผมค่อยไปดูแล้วกัน วาด พยายามจะวาดเป็นพระจันทร์นะผม Moonlight ไง Moonlight ต้องเป็นพระจันทร์เอ้ยมันโค้งออกอะไรแบบนั้นนะ กลับมาก่อน กลับมาก่อน กลับยังไงวะเนี่ย เละไปละ มาลูกมา ได้มาละ อ่ะ สุ่มอีก เขียนเป็นอะไรดี อ่ะ ขีดแค่นี้ มาลูกมา เปอร์เซ็นต์ออกสูงถือว่าสูงนะผม สุ่มได้อีก19ครั้งนะครับดูดิว่าจะได้เปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวาดสวยๆวาดรอบนี้วาดสวย ต้องได้ของดีเปล่า โอ้โหได้กล่อง มี5อันแล้วนะฮะ วาด เฮ้ย แฉลบออกมานิดนึง6อันแล้ว6อันแล้วเหลือ17ครั้ง วาดเป็นนี้ ปึ๊บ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  ไม่ดีไม่ดี อ่ะวาดมั่วมา อะไรเนี่ย เอฟเฟกต์วาร์ปพระจันทร์อ๋อ ครั้งละ กี่อันแล้วเนี่ย7อันละเอ้ยน่าจะได้อยู่ มา มาลูกมา เฮ้ย
Courage, my friend.
ชิดเค เชียได้ skin มอทอสว่ะเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องสุ่มทีละอันนี่ จริงๆผมก็ไม่เคยสุ่มหรอก <laughs> จริงก็ไม่เคยสุ่มหรอกกัมพีนี่ดองๆไว้ เพราะว่ามันแพงไงซื้อสุ่มมันแพงเชียได้มอทอสว่ะ เฮ้ยคุ้มละตอนนี้คุ้มละ ที่เหลือก็เก็บรวบรวมไม่ครบเราไปเอาดีแลก มาลูกมา8อันแล้วครับ8อันละ มาอีกตัวเปล่ามาอีกตัวเปล่าเลยมาอีกตัวเปล่า เมื่อกี้ตอนแรกมีเริ่มต้นที่อะไหรนะ250ป่ะ ใช่หรอวะ ไม่ใช่280 28ไม่ใช่เมื่อกี้บอกได้กี่ครั้งนะลืมว่ะเริ่มต้นที่อะไรไม่รู้แต่ได้ skin นะผม แสดงว่า100กว่าก็ได้ skin แล้วนะถ้าดวงดีพอ เมื่อกี้วาดเป็นรูปอะไรวะตอนได้ skin อะไรเนี่ยเอามาทำไม ขาดอีก4อันนะผมจะได้ดีแลกแล้ว อ่ะเขียนเป็นตัวหนังสือ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ มาเปล่ามาเปล่า ยังไม่ออกนะครับยังไม่ออก ขาดอีก4อันเองเหลือ9ครั้ง ลองละเมียดละไมหน่อย เป็นดอกไม้เป็นดอกไม้ หมาลูกหมาเอ้ย เร็วอีก4อันเอง มาเลยลูกมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย อีก2อันอีก2อัน 2อันลูกมาหน่อยมาหน่อย ปึ๊บ ครบแล้วนะฮะ ทีนี้เราจะมาดูว่าเหลือ6ครั้งเราจะได้ skin อีกตัวนึงก็เพื่อกำไรนะผม เขียนเป็นอะไรดีเขียนชื่อตัวเองเลยอ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บมา skin เอ้ยไม่มาวะ skin วาดปั๊บ ปั๊บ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  อ่ะ ต้องมาแล้วป่ะ skin ต้องมาแล้วป่ะ โอ้อะไรเนี่ยเอามาไหม ต้องมาแล้วเปล่า skin ต้องมาอีกแล้วเปล่า ไม่มาวะ skin ต้องมาอีกแล้วเปล่า ไม่มาว่ะครั้งสุดท้าย อ่ะจุดเดียว จุดครั้งเดียวพอสัก หมดหวังน้ำตาโรยลิน ซื้อเพิ่มได้ไหมเนี่ยซื้อเพิ่มโอ้โห อันละ60เลยเนี่ยอย่างแพงอ่ะ300เหรอโอ้อย่างแพงอ่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็จะมา แลก ตัวที่เราแลก skin ที่เราอยากได้นะครับผม นะฮะซึ่ง skin ที่ผมหมายปองไว้ เดี๋ยวรอมันจะกดไม่ได้ ซึ่ง skin ที่ผมหมายปองไว้อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ ดีแลกนะครับผม สำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ มันจะฮามากเลยนะถ้ากดรีบแลกแล้วก็ผิดตัวอย่างเงี้ย
Did the world nurture magic?
ได้มาแล้วนะครับผมดีแลก
Or did
สุดหล่อนะ หล่อเฟี้ยวหล่อเฟี้ยว